นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภาพุทธะไตรัตนะยาน มณีโนภราศีสาหาสาสุทันมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาปุโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังคาบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถระอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมะสังคาปูเชมิต <c oughs> อิมินาสการเณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเณนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการเณนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทนิกสวาะขาโตพระควตาธรมโมธัมมังนะมิสามิ สุปฏิปันโนภะควตโตสาวกสังโคสังขังนะมาม,มิมาย่งพันเตวิสุงวิสุงรักขณนา,ายะทิสลนเนนะสหปัญจาศิรานียาจามาทูติยมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณนา,ายะทิสัลนเนนะสหปัญจาศิรานียาจามา ตาตียมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงราคณนาทายาติสลเนนสหปัญจาศรานิยาจามาพุดทังสรลนังคาชามีธรรมังสรลนังคาชามีสังขังสรลนังคาชามีทูตียมปีพูดทางสรลนังคาชามี ทูติยัมปิธรรมมังสลรนังคาชามิทูติยัมปิสังขังสลรนังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสลรนังคาชามิตาติยัมปิธรรมมังสลรนังคาชามิตาติยัมปิสังขังสลรนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสัมมาทิยามิ ทินาทานาเวรมณนีสิกขาปัทังสมาธิามิกาเมสุวิชาจาราเวรมณนีสิกขาปัทังสมาธิามิมุสาวาทาเวรมณนีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยามะชาปมาทฐานาเวรมณนีสิกขาปัทังสมาธิยามิ Itipiso pakawa arahang sama-sama puto ija jarana sampano Sukatoro kawitu anu taro purisata masarate สวากาโตภะควตาธมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ ยายปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิพย์ทางจตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสบุคคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะหยปานยโกนยอัรกะอนุตตังบุญยเกตะโรปาุสหสสินมิตสะอุทันตัเมคอุจิตโคลสเสนมะร न चितं विधिना चितवान् मुनिन्तौ भवतु ते शियमङ्खाने महारातिरेकमभियोचित साफरति ขันเตสุทันตะวิทีนาชิตาวามุนิโตตันเตจะสาเพราะว่าตุเตชิยมังขาราเนนาราทิริงคาชวรังอติมาตาภูตักภา,าะทิจา สนีวสุธาลุนันต์เมตัมผู้เสกกวิธีนาจิตาวามุเดนโตตันเตจสาเพวัตุเตชยมังคารานิกอเคตตดขาดขมติหาทัุธาลุนันต์ทาวันติโยชนะปางภูริมาระวันตัง อิทธิพิสังขตาโนจิตตวามุนินโตตันเตจุสาภวตุเตจยังมังคารานิกกาตวานกาจมุจรังอิวกาพิเนยาจินใจญาตุเตวจนังชยกายมาเช san te ne so mo vi chi na chi tan te chi sa pho wa tu te chi ya mang kha ra ni sa cha ni ha ya ma ti sa cha tha ke tu tha phi pi ta ma na a ti an ta pu ta pa pa thi pa cha ri chi ตันเตชิสาภาวะตุเตชิยมังฆาราณีนันโทปนันทุ้ผูังวิพุทธังไม่เทปุเตนะเทระผุ้สเคนะธรรมะปยันโตอิทูปะเถสวิตินาชิตาวามุนินโตตันเตชิสาภาวะตุเตชิยมังฆาราณี ो काचितिकुशखेन सुधाम विशोचृतिमित्यपकाभिधानं याना कथेन विचिनश्चि तवामुनिन्दौ तान्तै च सा भवतु ते च

ปานินักปุเรตวาปรมสาพาปโตสัมโพธิมุตตม์เอเตเนชาจวเสนโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสาขยานังนันทิวาธโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุชิยมังคะเลก อภาราจิตาปันล,ลังเกสิเสวะวิปุคะเรียภิเเกสัพพะพุทธานังอคัปโตะโมทติสุนัขาตังสุมังคาลังสุปพา,พาตังสุทิตังสุขานสุมุโตจายทั้งพันมจาริสุ พัทขคินังกายกรรมวจามังปรพัทาคินังพัทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตพัทาคินังพัทาคินานิกตวานลพันตะเปพัทาคิเลภวตุสาพมังคลังลาคาตุสาพระเทวตาสาปาุทธานุภาเวนะสัทธาโชทีผวันตเต ภาวตุสักพมังคลังลาคาตุสักพระเทวตาสาพะรามานุภาเวนะสัทสทีพวันตุเตกภาวตุสักพมังคลังลาคาตุสักพระเทวตาสาพะสังคานุภาเวนะสัทสทีพวันตุเตก <c oughs> นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศพุทธังแควค่าธรรมังแควค่าสังคังแควค่าศัตรูภัยพานมีนาสันตินากาโรโุปุสันโทสิโรมชเชโมการโรโกนารามาโนานานาจิเตผุทธากาโรกัสโปพุโทโธจัตเวเนเต ภาการลศีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการอริยเมตโยชิวะทิเตปัญจพุทธานามมิหังพุทธบูชามหาเตชาวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังคาบูชามหาโพควะหอรหังพุทโธยติปิโสภควานามมิหัง ปัญจมาเลชิโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตมังจัตุสัจังะกเกษติธรรมะจักการปวตยิเอเตะสศจวเชนโหตุเมชิยมังคารังพุทธังธรรมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติกันสารพัดกันกายพุทธังอรหังจังนางพาเวสัมติจสามิเมสามุขา สัพพาหะและติเตสัมามุขายาละนางอระหังมมกุศลธาตมาัมุทโธทุสนโสนะโมพุทธายะปุตตะโมระเพปุตตังธนากาโมระเพทนางอาติกายกายะยายะเทวานังเสียตังสุตวาตอิติปิโสภะคะวายามาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณนังสุขังอรหังสุขตโตนะโมพุทธายะ เชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจาสะพังและสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกาลทธโยพุทธาเจวีสตินายกาสัพเพบริตาไมหังมัทเกเตมนิสลาสีเสบริโตไมหังพุโทโธธรรมโทมโทวิโรจเน สังโฆปริโตมัยหังในสัพพคุณะตะโลอะคะเยเมอะนุรุทธะสารีบุตโตตะถะคิเณโกญัญโญปฏิภาคะสมิงโมคคละโนจะวังตะเกภาคิเมสะวะเนมัยหังอะสุอันันทะราหุโลกัสสโปตะมะหานาโมภะสุวะมะสะตะเก เกสันเตปิติภาค้าศมิสุริโยภะพังกโลโนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโุมิปุ่โขโวกุมาลกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิภาสิคุณากะโรอุณโอคุลิมาโลจาอุปาลีนาเทศิวรลีเทลาปัญใจเมชาตานราเตติลกรมมัต เซสาชิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตชิติมหาเทรราชิตวัตโนโตชิโนุรสากสลรันตาสีละเตเชนะอังคมันเคสุชันติตาละตันางคุรโตอาชิตกทิเนเมกสุติกังท้าชัคังปะจโตอาชิวาเมคุลิมาลังกังคนท้าโมราเปริกัน,นจะอาการนาเตียสุติกัง อาคาเสชะทนาอาชิเสสาปากะลสัตติกัดชินานนาวัสัยุตาชาตปาการลังกตักวาตาปิตาที่สัญชาตาภาหิและชนตุปทวัฒอาเซสาวิเนยังตัวเนตชินเตจุสากวาจโตเมสกิจเลยนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลชินาปัญชละมัญชันีวิหารรงตังแลตะเลสัทธาบเิตุมังสเพเตมหาบริษัสภา อิเจวามโตสุขโตสุรโคสินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจรามีชินาฟันเชลตินาอานาอูนามามาอามาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอา อิต <of> ิมามามีมามุยพูนมามีมามามานามาภะธายาสานุภาวโตยาขาเนวทาเสนทิพิงสนยามิเจวานุยชนโตปราจินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปปันทินทินะปาสติเอวามาทิคุณูปเปตังปะริตันตังพนามะเห การณียมาเถกุศเลในยันตังสามต่างปาต่งอภินิษเมจะสกโกชูจะสู่ชูสุวโจจะสมุทรนาติมาใีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปิกิโจจะสาลุกาวเทนสันเทนทีโยจะนิปโกจะอาปะคาโปภุเรสุวรรณดุกิ โทนจากู้ตังสมาจเรกินเยนวินยูปะเรอุปาวเชยสุขิโนวาเขมินโนโหตุสาเพสตักาวันตุสุขิตาตักเยเกจิปานาภูตาจิตสาวาทาวร ยาลักษกาอนุกัตถุลาทินท้าวายจาทินทาเยจะูเรวสารเตียววิจูเรภูตาวะสามพระเวสีวาสาเฟสัตาพระวันตุสุขิตาตานาปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยตะกาตะจินั

mana sampawa ye utang atau jatirian jasampata awerang asapatang tim jarang nisin doa าสาวิกตามิโตเอตังสติอาจิเธอยะความ,มเมตติหาลาอิธมาอุทิศจานุปคัมมศลวัถทาสเนในสัมปันโยกาเมสุวิเนยะเคธในาชาตุขาบเสยยังกุณเรติติ พุทธเแม่ตังจิตตังม้ามะพุทธะพุทธะนุภาเวนะธรรมะแม่ตังจิตตังม้าม้าธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาแม่ตังจิตตังม้าม้สังฆะสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจีกรรมมังมโนกรรมมังสานติจกกรรมมังอาสาญจิจกรรมมังขัมมตุเมโหสิกรรมังภาวะตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่มงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณศรรพสัปปตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เียษเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบนันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวททั้งหลายได้โปรดรับรู้ในยกโทษให้เป็นโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดใดที่ใครๆคํทำแก่ข้าพเจ้าในทุกพบาตาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านหนึ่งสินยกถวายพระพุทธเจ้าในพายทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเแมตตาจิตคิดเป็นมิกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป <c oughs> ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเวรสลาจากสัญญาทางพวกหากม,มีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตักข้าพเจ้ายินเีโหสิกรรมให้ ขอถอนความมาฆ่าความพยายามและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนเขาเจ้ากรรมายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอาน,นิสงส์งแห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณะญาติผู้มีบุญกาลและคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงสิบสิ้นหายไปปาถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยทมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ,จ,เ,รจเทิดอีมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอีมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามาิ อิมานิปัญจสิขาประธานิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถรลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถรลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถรลึกของข้าพเจ้า อาหารสุขิโตโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารยุทธโขโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศสจากทุกข์อาหารอเวโรโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหารอภิยาตโชมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศสจากความลำบากอาหารอนิโคมีขอให้ข้าพเจ้าจงปลาศจากุปสรรค สุขียาตานาปริหารามีจงรักษาตนให้มีความสุขลดกาลนะเธออีมินาปุญญกรรมเมนนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนา,ป,นา,าปราิภาชนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้ แด่พระพุทธเจ้าพระรหันสาวกพันยาบุคคลและพระบูริสัตทุภพเพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบรารมีอุนุน,นคำชูคุณดิดามานดาผัาวจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพะสัพสสพะมิยทั้งหมดสัพพเจ้ากรรมในเวรท,ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกประสบการความสุขนีงีขึ้นไปและขอทิ้มหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุลกลูทุกนามทั้งยี่สิบชั้นโคลมาโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปพุนินสี่มีลรโลกเปรตและร่างกายชาดละชาและในหมื่นโลกกระทากัางวิเศษจักรวาลที่พบทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมมนุษย์โลกวิญญาณเดลูกวิญญาณและสัตพสัตว์ทั้งหลาย ้งที่เป็นนิรันดรัตัวผู้มีพระคุณทั้งหมดทังสินตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกพุทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและีเมตติต่อกันขอให้ทุกูุทุกุนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจักพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนหาจมหาบุญมหากุศสมหาบารมีนี้จงเป็นพระปรปัจจัยนิใสยนาส่งให้ข้าพเจ้ามีจ,จิตรู้ตัวมีปัญญาลุคิดมีปฏิภาณไหวเพียบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความจำเนทั้งการงานการยืนครอบครัวความวรักพอจรบริสั์และเวรกรรมทั้งพวงโมทนาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสาทุ